วันนี้ณห้องประชุมราชพฤกษ์ชั้น 4 อาคารอุบัติเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส นายแพทย์บรรยง เหล่าเจริญสุข ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุไหงโกลก เป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทาน เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งได้พระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ ให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดหาเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆ ทั่วทุกภาคของประเทศไทยสำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 เป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น โดยพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลสุไหงโกลกจำนวน 3 เครื่องยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ณ วันที่ 29 มิถุนายน 2564 มียอดผู้ป่วยสะสม 2,089 ราย รักษาหายแล้ว 1,370 ราย เสียชีวิต 5 ราย